ถ้าผมเล่า CBDC มันก็ไม่ใช่อะไรหรอก มันก็แค่เปลี่ยนเงินบาทนะครับ เงินบาทของเราที่เป็นเหรียญที่เป็นธนบัตรเนี่ยเป็นในรูปแบบดิจิตอลนะครับ เป็นรูปแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งมันก็มีความสามารถเหมือนคริปโตเคอเรนซีเลยนะครับ คือมัน programmability ได้นะครับ มันสามารถที่จะเอาไปเขียนโปรแกรมต่อยอดทำนวัตกรรมใหม่ ๆ ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ cryptograph ได้นะครับ สามารถที่จะปกปิดเจ้าของเงินได้ ถ้ารัฐบาลไม่ crack หรือแบงก์ชาติไม่อยากรู้ว่าใครถือเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้อง crack นะครับ ก็สามารถที่มันสามารถที่จะนั่นได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่มันต่างจากคริปโตเคอเรนซีคือมันยังอยู่ภายใต้แบงก์ชาตินั่นเองนะครับ แบงก์ชาติยังเป็นคน control ยังเป็นคน control อยู่ CBDC ตอบโจทย์อะไร อย่างเรื่องของ interop เนี่ยเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าไอ้ตัว QR เนี่ยหลายที่เองมันก็ยังต้องมีแอปพลิเคชันของแต่ละแบงก์ต่างกันใช่ไหมครับ แต่ถ้ามี CBDC Wallet เนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นในไนจีเรียที่เขาใช้ CBDC Wallet เนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องมีแอปพลิเคชันของธนาคารนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารด้วยนะครับ สามารถที่จะเปิด CBDC Wallet ได้นะครับ ขอแค่มี บัตรประชาชนนะครับ กับโทรศัพท์ มือถือเท่านั้นเองนะครับสมาร์ทโฟนเพื่อที่จะโหลดแอปพลิเคชันนะครับไอ้ตรงนี้มันดียังไงนะครับ เพราะว่ามันดีตรงที่ว่าทุกวันนี้ครับเราผมว่าระบบเราจะเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่า financial inclusion นะครับ เพราะว่าด้วย กฎของแบงก์ชาติก็ดีนะครับเรื่องเทคโนโลยีก็ดีเนี่ยทำให้บางคนคนหนึ่งบางคนคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงบริการของธนาคารได้นะครับ หรือจะเข้าถึงบริการของธนาคารเนี่ยมีต้นทุนเนี่ยต้องจ่ายนะครับ ซึ่งไม่คุ้มค่ากับการใช้บริการนะครับ ในเมืองไทยอาจจะยกตัวอย่างค่อนข้างจะ ยังอาจจะเห็นได้ไม่ชัดเพราะผมว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ผูกธุรกรรมนะฮะกับบัญชีเงินฝากไว้ค่อนข้างจะมากแล้วนะครับทุกวันนี้ทุกคนรับเงินเดือนก็ผ่าน payroll กันหมดนะครับ แต่ในบางประเทศเนี่ยอย่างไนจีเรียเนี่ยซึ่งเขาเป็นประเทศที่มีสงครามกลางเมืองด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายคนก็ไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงนะครับ แล้วก็ยังยากจนอยู่ การที่จะต้องเดินไปเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ เพื่อที่จะทำใช้บริการ CBDC หรือตัว e-wallet เนี่ยหนึ่งต้องมีบัญชีเงินฝากก่อนขั้นต่ำนะครับเอาเมืองไทยก็ได้สมมติ100 บาทเนี่ยคนไนจีเรียจะบอก 100 บาทสำหรับเขาเนี่ยหายากมากนะเขาคงไม่มีทางที่จะหาเงิน 100 บาทที่จะเปิดบัญชีได้ ยังไม่รวมค่ารักษาบัญชีอะไรต่างๆก็ต้องจ่ายด้วยนะครับหรือ2เนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ที่อยู่บนเขาอยู่บนในป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับการที่จะเดินทางจากป่าเข้ามาในเมืองเนี่ยเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเปิดบัญชีเงินฝากเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นปัญหาครับเขาครับหรือบางพื้นที่ที่ยังอยู่ในความขัดแย้งทางการเมืองเพราะเขามีสงครามการเมืองอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นจะให้ทุกคนมาใช้ e-wallet เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ครับรัฐบาลไนจีเรียก็เลยสนับสนุนให้เกิดไอ้ตัว CBDC wallet ตัวนี้ขึ้นมานะครับขอให้แค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละนะครับคุณก็สามารถที่จะเปิดแอปได้นะครับเป็น0 บาทก็ได้นะครับและอนาคตถ้าคุณต้องการจะให้ใครโอนเงินอะไรเข้ามาคุณก็ใช้ CBDC wallet นะสามารถใช้ได้ทุกที่นะครับอันนั้นเป็นโมเดลที่ไนจีเรียเขาทำนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าแบงก์ชาติจะทำแบบนั้นหรือเปล่าอันนั้นเพราะว่าแบงก์ชาติยังอยู่ในขั้นตอนของ proof of concept อยู่นะครับอันนี้ก็คือเห็นประโยชน์อันหนึ่งของตัว CBDC นะครับแล้วก็2เนี่ย CBDC อย่างที่ผมบอกว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า cryptography อยู่ถูกไหมครับคือแบงก์ชาติเนี่ยเป็นคนคุมข้อมูลทั้งหมด ผมยกตัวอย่างเลยเนาะในอนาคตเนี่ยถ้าทุกคนเปลี่ยนมาใช้ CBDC หมดของแบงก์ชาติเนี่ยเราเดินไปไหนเราไม่ต้องมีเงินสดนะเราเดินเข้าตรอกซอกซอยไงเราก็สบายใจว่าใครมาปล้นเราเราก็ไม่มีเงินสดที่จะให้โจรนะถูกไหมครับแต่ถ้าถูกบังคับว่างั้นก็จ่าย CBDC มาเอา CBDC ของเราไปเข้า CBDC โจรเราก็ต้องยอมก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเสร็จแล้วเราก็โทรบอกแบงก์หรือโทรบอกตำรวจว่าโดนโจรปล้น CBDC ไปปุ๊บนะตำรวจบอกแบงก์ชาติปุ๊บมันก็จะแกะร่องรอยได้หมดเลยนะครับว่าไอ้เงิน CBDC ตัวเนี้ยมันไหลไปที่ใครบ้างนะครับแล้วแบงก์ชาตินะครับหรือธนาคารกลางก็มีอำนาจในการดึงเงินตรงนั้นกลับเข้ามาใส่กระเป๋าของเราครับดังนั้นเรื่อง security มันมี ความปลอดภัยค่อนข้างสูง นะครับในเรื่องของ CBDC นะครับรวมถึงแม้กระทั่งเนี่ยมันเอามาตอบโจทย์เรื่องบัญชีม้ายังไงถูกไหมครับบางทีทุกวันนี้ mobile application นะเราโอนเงินออกไป เงินไหลออกไปแล้วนะครับ ก็จะเรียกคืนก็ลำบากนะครับแต่ถ้าตราบใดที่มันอยู่ใน CBDC เนี่ยต่อให้มันไหลไปกี่บัญชีบัญชีก็แล้วแต่เนี่ยแบงก์ชาติกดปุ่มเดียวปุ๊บนะครับ เงินนะครับเงินกลับไหลกลับเข้ามาสู่ไอ้ตัว original pocket ของคนที่เป็นเจ้าของเงินได้ทันทีเลย แล้วก็รู้ด้วยว่าไอ้เงินนั้นโอนไปหาใครบ้างที่เป็นเครือข่ายอาชญากรเนี่ยมันสามารถที่เอามาตอบโจทย์ไอ้ตัวนี้ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะทำได้ขนาดนั้น ultimately คือเราต้องเปลี่ยนเป็น cashless society ทั้งหมดก่อนนะครับนั่นก็แปลว่ามันไม่มีการโอกาสที่จะ convert เป็นเงิน คือตราบใดถ้าไอ้เงินพวกนี้มันมีโอกาสให้มันเปิด convert เป็นเงินได้ นะครับ มันก็มีผลนะว่ายังไงมันก็ยังป้องกันอาชญากรรมได้ไม่100%นะครับแต่ถ้าเป็น cashless society ปุ๊บเนี่ยได้หมดนะครับได้หมดแม้กระทั่งเรื่องของเวลารัฐบาลจะมี helicopter money คล้ายๆตัว digital wallet ที่ออกมาเนี่ยครับเรามั่นใจได้ยังไงว่าเงินมันถึงมือประชาชนที่ต้องการการช่วยเหลือจริงอะไรจริงนี่มัน trace ได้หมดเลยมัน trace ได้หมดเลยนะครับหรือแม้ว่าเอ้ยใครที่แบบ corruption นะครับการ corruption ในส่วนใหญ่ก็ชอบเก็บเป็นเงินสดไว้ถูกไหมครับในอนาคต CBDC มันจะไม่มีใครข้าราชการคนไหน กล้าจะคอร์รัปชันเพราะมัน trace ได้หมดมันอะไรได้หมดมั่นใจเป็น CBDC เก็บเป็นเงินสดก็ไปใช้อะไรไม่ได้ แต่มันต้องบนพื้นฐานที่ประเทศเราเปลี่ยนเป็น cashless society โดยสมบูรณ์นะครับ ซึ่งถามว่าจะเร็วไหมผมว่ามันก็คงไม่เร็วแต่จะช้าไหมผมว่าคงไม่ช้า เพราะว่าโลกมันไปอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็มีหลายประเทศที่มันเชิญตัวเองเป็น cashless society แล้วมันก็ประสบความสำเร็จเรื่องพวกนี้ในหลาย ๆ เรื่องในหลาย ๆ ด้านเหมือนกันหลายมิติเหมือนกันนะมันก็มีตัวอย่างอยู่คงต้องไปนะครับ อันนี้ก็คือตัวคริปโตเคอเรนซีแต่ถามว่าคริปโตเคอเรนซีมันเป็นยาวิเศษทุกอย่างไหมเอ้ยโทษทีครับตัวที่เป็น retail CBDC retail central bank digital currency เนี่ยมันเป็นยาวิเศษแก้ทุกอย่างไหมมันก็คงไม่ใช่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งมันก็ต้องมั่นใจก่อนว่าทั้งประเทศเราเปลี่ยนจากตัวการใช้เงินสดทั้งหมดเนี่ยมาเป็นตัว CBDC ทั้งหมดมันจะเกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนะครับกับตัวที่ 2 มันก็มีผลกระทบค่อนข้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า CBDC เนี่ยมันใช้คอนเซปต์เดียวกับตัว Cryptocurrency นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ DLT ทีเดียวนักนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ที่เหมือนกันคือมันไม่ต้องการตัวกลางนะครับ เข้ามาจัดการในตัว CBDC นะครับ อย่างทุกวันนี้เราจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแบงค์นะครับแบงค์จะเป็นคนกลางทั้งหมดนะครับ จะโอนเงินก็ต้องโอนผ่านแบงค์ถูกไหมครับจะใช้จ่ายค่าสินค้าและบริการ Marketplace ก็ต้องใช้แอปพลิเคชันของแบงค์นะครับยังไงเราก็ต้องผูกกับบัญชีเงินฝากไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง CBDC เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องผูกกับบัญชีเงินฝากก็ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องทำธุรกรรมผ่านแบงก์ก็ได้นะครับ วันนี้พี่ใหม่อยากจะโอนเงินให้ใครนะครับ ขอให้มี CBDC wallet ก็จัดการโอนเงินไปได้เลยนะครับ เงินมันจะเป็น peer to peer คือมันจะเข้าถึงระหว่างผู้ซื้อผู้ขายได้โดยตรง หรือระหว่างบุคคลกับบุคคลได้โดยตรงหรือโดยไม่มีตัวกลาง ดังนั้นผลกระทบอันแรกเลยมันคือผลกระทบกับพวกผมเนี่ยแหละนะครับกับแบงก์เนี่ยแหละถูกไหมครับเพราะว่าสภาพคล่องทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เดิมเนี่ยเก็บไว้ที่แบงก์นะครับทุกคนมีเงินก็เก็บไว้ที่แบงก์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 ถูกไหมครับสภาพคล่องในการบริหารนโยบายการเงินหรือเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ย แบงก์เป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะครับช่วงหนึ่งที่เศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีนะครับแบงก์ชาติอยากจะเพิ่มสภาพคล่องลงไปในทางธุรกิจเนี่ยก็ต้องผ่านแบงก์แหละนะครับให้soft loan กับแบงก์และแบงก์ไปปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำกับผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับแต่ในอนาคตไม่ต้องแล้วนะครับถ้าเกิดผู้นั้นเป็น peer to peer ถูกไหมครับไอ้เงินสภาพคล่องตัวนี้มันจะ move จากแบงก์เนี่ยไปอยู่กับเอกชนนะครับนั่นก็แปลว่าเอกชนกับเอกชนปล่อยกู้เองก็ได้นะครับใครที่ขายสินค้าได้มากที่สุดได้เยอะที่สุดนะคุณก็ถือครอง CBDC ไว้มากที่สุดนั่นแหละนะครับคุณก็สามารถที่จะคนกำหนดนะครับกำหนด เกณฑ์เรื่องสภาพคล่องก็ได้ ซึ่งอาจจะไม่ต้องแบบโอ้โหเข้มข้นแบบแบงก์วันนี้มากู้แบงก์ก็ต้องเอา financial statement ไปให้ดู ต้องเอา invoice ไปให้ดู ต้องเอาอะไรไปให้ดูเพื่อมั่นใจว่าจ่ายหนี้แบงก์ได้ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันเป็น peer to peer เนี่ยมันก็ตัดสินใจกันเองได้ว่าเออดูแค่ไม่กี่อย่างนะครับก็สามารถที่จะปล่อยกู้ได้ ซึ่งก็ปล่อยกู้เป็น CBDC เป็นนั่นแหละนั้นผลกระทบแรกมันก็ต้องมาที่แบงก์นะครับ รวมถึง CBDC นี่ผมบอกว่ามันคือเงินสดนะมันคือเงินสดที่ถูกแปลงเป็นดิจิตอลเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าเงินฝากธนาคารอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะอะไรก็เพราะว่ามันเจ้าของคือธนาคารกลางถูกไหมครับถ้าเราไม่มั่นใจธนาคารกลางเราไม่มั่นใจรัฐบาลแล้วก็ไม่มีเราก็ไม่มีใครมั่นใจแล้วในประเทศนี้ถูกไหมครับซึ่งมีความน่าเชื่อถือกว่าแบงค์นะครับความน่าเชื่อถือตรงนั้นมันถึงออกมาในรูปแบบของการค้ำประกันเงินฝากถูกไหมครับทุกวันนี้ถ้าเราฝากเงินในบัญชีธนาคารเนี่ยถูกไหมครับรับการคุ้มครองเต็มที่ก็คือ1ล้านบาทนะครับต่อแบงค์นะครับถ้าเรามีเกินล้านอย่างเงี้ยพี่ใหม่มีสัก40-50 ล้านเนี่ยพี่ใหม่อยากจะคุ้มครองหมดพี่ใหม่ก็ต้องกระจายไปฝากไว้แบงค์ละล้านไม่ละล้าน40-50 แบงค์ถูกไหมครับแต่ CBDC ไม่ต้องเลยเพราะมันเป็น claims on central bank นะครับมันไม่มีวันหายมันไม่มีวันที่เงินต้นมันจะหายอะไรไปถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจทำให้พอหากแบงก์ชาติทำให้ CBDC เนี่ยได้รับความนิยมมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีคำถามว่าเรายังจำเป็นต้องใช้บัญชีเงินฝากธนาคารอยู่ไหมเราจำเป็นต้องฝากเงินฝากธนาคารอยู่ไหมอันนี้คือโจทย์ที่แบงก์ชาติต้องไปคิดต่อนะเพราะยังไงแบงก์ก็ยังมีความสำคัญในระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบงก์ชาติใช้ control ใช้เป็นช่องทางในการดำเนินนโยบายทางการเงินได้ยังไงก็ขาดแบงก์ไม่ได้แต่นี่คือผลกระทบอันหนึ่งที่ CBDC จะเข้ามานะครับที่จะถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วก็จะส่งผลกระทบให้เห็นกับธนาคารเนี่ยเป็นจุดแรกเลยนะครับแต่ผลประโยชน์แน่นอนผลประโยชน์เกิดขึ้นอยู่กับ ผู้บริโภคขึ้นอยู่กับผู้ประกอบธุรกิจแน่ๆเลยนะครับดังนั้นแบงก์ชาติก็อาจจะออกหลายๆมาตรการมาเช่นกำหนดให้ว่า CBDC เหมือนเงินสดแหละคุณถือไว้เฉยๆแต่ว่าคุณไม่ได้ผลตอบแทนนะคุณได้ผลตอบแทนอยากคุณก็ต้องเปลี่ยนเป็นเงินฝากธนาคารนะครับหรือว่า หรืออาจจะกำหนดขั้นต่ำหรือกำหนดโควต้าไว้แต่ละคนเนี่ยมี CBDC เท่าไหร่อะไรยังไงนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงมันก็แปลว่ามันประเทศเราก็จะไม่เหมือนบางประเทศที่ต้องการให้ CBDC เป็น monolith เป็น เงินสกุลเดียวในประเทศที่จะใช้ มันก็กลายว่าเราก็จะมี binary system อยู่ระหว่างเงินฝากธนาคารกับตัว CBDC นะครับ ซึ่ง ก็ถ้าเป็นแบงก์ชาติก็ต้องคิดหนักพอสมควร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า CBDC เนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดทำธุรกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างได้ แต่มันจะไปต่อยอดได้จริงมันขึ้นอยู่กับว่าสเกลมันขนาดไหนเขาเรียกว่า scalability issues นะครับ คือมันจะต่อยอดนวัตกรรมได้ทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะเนี่ยมันต้องคุ้มค่าที่จะทำจริงนะครับถ้ามันคุ้มค่าจริงคือมันต้องมีผู้ถือเยอะๆนะครับผู้ถือ CBDC เยอะๆมีข้อมูลเยอะๆนะครับมี Big Data เยอะๆที่จะไปทำแบบนั้นนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ แบงก์ชาติต้องพิจารณาแหละนะครับว่าเราจะ roll ตัว CBDC ไปทางไหน นะครับที่ผมพูดถึง CBDC ครับมีอีกตัวหนึ่งผมขอแถมท้ายนะครับผมอาจจะพูดเยอะแต่พี่ใหม่เริ่มส่งเวลาแล้วว่าพูดเยอะเกินไปนะครับให้รีบจบนะครับ ซึ่งตัวนะครับตัวสุดท้ายเนี่ยมันคือตัวสิ่งที่เรียกว่า stable coin นะครับตัว stable coin ผมว่ามันจะเป็นอีกอันหนึ่งแหละที่มันเป็น private currency จริงๆที่มันจะต้องเกิดขึ้นในประเทศเราแน่ๆ นะครับแต่ว่า ผมลองยกตัวอย่าง use case ในต่างประเทศนะครับคือ ผู้ประกอบธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยผมว่าหลายที่ในเมืองไทยเราก็เห็นแล้วนะเริ่มออก coin ของตัวเองจะเป็น J coin ของ J Mart ก็ดีหรือจะเป็น coin อะไรของ ผู้ประกอบธุรกิจบางเจ้าก็ดีแสนสิริ coin อะไรประมาณนี้นะครับเราเห็นอยู่แต่ถามว่า ecosystem มันใหญ่ไหมมันไม่ได้ใหญ่มากหรอกนะครับแต่ในบางประเทศเนี่ยสามารถสร้าง ecosystem ตัวนี้ใหญ่ได้นะครับลองจินตนาการดูครับว่าบริษัทใหญ่ๆอันหนึ่งเป็นบริษัท tech ขนาดใหญ่นะครับและประกอบธุรกิจหลายอย่างอาจจะประกอบธุรกิจทางการเกษตรด้วยนะครับค้าปลีกด้วยนะครับประกันด้วยการเงินด้วยนะครับ create ไอ้ตัว coin ของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ปรากฏแล้วก็ประกาศบอกว่าใครก็ตามที่อยู่ใน ecosystem ฉันเนี่ยต้องใช้ coin ของฉันนะครับซึ่งนะครับใช้ coin ของตัวเองใช้อะไรเช่นจะเอาจะ ฉันบอกซัพพลายเออร์ฉันว่าฉันถ้าขายของให้ฉันนะครับถ้าขายของให้ฉันเนี่ยคุณต้องรับเงินของฉันนะ ผมเป็น ABC coin นะคุณรับเงินนี้ไปแต่ก็สิทธิประโยชน์นะเช่นคุณเอา ABC coin เนี่ยเอาไปจ่ายค่าวัตถุดิบให้กับเกษตรกรที่อยู่ในเครือข่ายของฉันก็ได้นะครับเกษตรกรได้ coin ตัวนี้ไปก็เอาไปจ่ายค่าปุ๋ยค่าอะไรทั้งหลายทุกอย่างครับภายใน ecosystem ที่เขาเซตขึ้นมานะครับภายในโลกเราคิดมาแล้วนั่นก็แปลว่าเขาคือธนาคารกลางเขาคือหนึ่งประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยทางการเงินของเขาเองนะครับเพราะว่าเขามันก็ขึ้นอยู่กับเครือข่ายว่าเขาสามารถมี supply chain ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงเขามีเครือข่ายได้มากน้อยแค่ไหนเลยเขามีอำนาจในการกำหนดตัวนี้แค่ไหนยังไงนะครับซึ่งในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะมีกฎหมาย ตัวพรบนะครับหลักทรัพย์ที่จะแก้ไขแล้วก็จำกัดไอ้ตัวหรือ สร้างความชัดเจนในตัว stable coin ให้มันเกิดขึ้นนะครับแต่ผมว่ายังไงก็หยุดตรงนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นความต้องการเนาะคือถ้าเกิดบริษัทกกับบริษัทขอนะครับคุยกันบอกว่าฉันรับ coin ตัวเนี้ยนะครับแล้วขอก็ไปต่อยอดให้คองอจอทั้งหมดที่อยู่ใน ecosystem ตัวเองกันรับ coin ตัวนี้เหมือนกันมันก็แปลว่าไอ้ตัว private มันก็แปลว่าไอ้เงินที่มันส่วนหนึ่งมันเคยอยู่ในภาคธนาคารก็ดีหรืออยู่กับธนาคารกลางอยู่กับแบงก์ชาติก็ดีมันถูก move ไปอยู่กับกลุ่มธุรกิจพวกนี้ครับที่สามารถสร้าง network ของตัวเองได้สร้าง supply chain ของตัวเองได้และกำหนด currency ของตัวเองขึ้นมานะครับแล้วก็ค้าขายในกลุ่มของตัวเองมันเป็นภาพที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะใหญ่ มากน้อยแค่ไหนยังไงมันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาสามารถสร้างเครือข่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็กฎหมายที่จะออกมาในห้ามเขาทำขนาดนั้นไหมนะครับ เห็นไหมเนี่ยผมพูดถึงอย่างโรงหนังก็ได้เมเจอร์ถูกไหมครับคุณทำออก coin ขึ้นมาที่ผ่าน ICO นะครับให้ผลตอบแทนด้วยนะครับแล้วก็เอา coin ตัวนี้ไปซื้อป๊อปคอร์นได้ถูกไหมครับไอคนที่ขายป๊อปคอร์นก็เอาไอ coin ตัวนี้ไปจ่ายค่าข้าวโพดได้เอาไปจ่ายค่าเครื่องมือไอผลิตป๊อปคอร์นนะครับหรือเอาไปจ่ายค่าหนังที่ซื้อเข้ามาได้อะไรได้นะครับไอคนที่ผู้ผลิตหนังก็สามารถเอา coin ตัวนี้ไปจ่ายให้กับดาราที่มาเล่นได้นะครับมันก็สามารถสร้าง ecosystem ของตัวเองขึ้นไปได้ทีนี้นะครับมันก็ต้องมีผลประโยชน์เนี่ยให้เขามองว่าถือแล้วมันได้ประโยชน์กว่าเงินปกติยังไงนะครับก็อันที่หนึ่งคือถ้ามันขยายตัว ecosystem ได้มากเท่าไหร่มีคนใช้งานมากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสให้ผลตอบแทนมันก็มีสูงกว่าเงินธรรมดาซึ่งมันไม่ได้ให้ผลตอบแทนนะคุณไม่เอาไปฝากธนาคารนะครับอันนั้นก็เห็นอยู่ที่ว่าแต่ละที่เขาจะเอาไปใช้ทำยังไงแต่นั่นแหละครับว่า stable coin มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างเนาะมันก็จะเจอปัญหาเดียวกัน ที่ตัวe-wallet เจอนะครับก็คือมันขาดสิ่งที่เรียกว่าเป็น interoperable นะครับนั่นก็แปลว่าแสนสิรินะครับออก coin ขึ้นมาสักหนึ่ง coin ใช่ไหมครับอาจจะใช้จ่ายใน ecosystem ตัวเองได้แต่คนถือเอาไปซื้อบ้านของอนันดาไม่ได้ถูกไหมครับเอาไปซื้อบ้านของAP ไม่ได้ถูกไหมครับก็ต้องซื้อบ้านในเครือแสนสิริถ้าอยากจะเอา coin ตัวนี้ที่ได้ไปซื้อบ้านของอนันดาหรือแสนสิริคุณก็ต้องมี agent ตรงกลาง นะครับที่จะมากำหนดอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างแสนสิริกับ อนันดาถูกไหมครับดังนั้นก็คือสิ่งที่มันยังขาด stable coin ก็คือขาดความเป็น interoperable ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อด้อยนะครับแต่นั่นแหละมันแต่ในอนาคตก็คงเกิดธุรกิจนะครับว่าถ้าแต่ละคนเนี่ยแต่ละที่เนี่ยสร้าง coin ของตัวเองขึ้นมามันก็จะมี exchange ตรงกลางนะครับที่จะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยน นะครับ coin ตัวนี้ให้เป็นอีกสกุลเงินหนึ่งซึ่งทุกวันนี้มันมีอยู่แล้วนะเราเรียกว่า digital asset operator ที่มีอย่าง Bitkub หรืออย่างไรก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ไซส์ของมันสเกลของมันมันยังไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้เอาไปใช้ใน ecosystem ใหญ่ๆขนาดนี้มันยังเป็นแค่ว่าถือครองไว้เพื่อที่จะเก็งกำไรหรือ search for yield มากกว่าที่จะเอาไปใช้งานจริงๆพวกนี้นะครับแต่มันก็เป็นเทรนด์หนึ่งนะครับที่มัน น่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ อันนี้ผมก็ ประมาณเท่านี้นะครับเล่ามาเยอะเลยครับขอบคุณมากเลยครับที่อดทนฟังครับขอบคุณครับครับ ส่งต่อให้พี่ใหม่นะครับครับผมครับ
ขอบคุณค่ะคุณกิติชัย ตอนนี้เราก็เปิดฟลอร์ให้ทุกคนที่มีคำถามได้เลยนะคะอาจารย์สุวัฒน์
ครับ ต้อง ฟังคุณกิติชัยเสร็จแล้วกำลังสงสัยอยู่ว่า อย่างตะกี้พูดถึง coin เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับ เหมือนถ้าให้ผมเปรียบเทียบเสมือนกับสมัยก่อนเนี่ยเขาตีเช็คให้แล้วก็ขายเช็คเป็นทอดๆนั้นหรือเปล่า คุณกิติชัยยังไม่ได้เปิดไมค์ครับ
ไม่ได้เปิด ใหม่
ใช่ครับอาจารย์ถูกเลยครับอาจารย์เข้าใจถูกผมว่ามันใช้
เออ ครับ
feature เดียวกันเพียงแต่ว่ามันจะต่างกันคือการขายเช็คเป็นทอดๆเนี่ยมันจะสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
discount ครับคือมันจะไม่ขายจากราคาหน้าตั๋วคือมูลค่ามันจะ attrition ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับอืม ครับ ครับ
แต่ทางนี้กลับกันนะครับผมในมุมผมมองว่ามันสร้าง value ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ครับ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งก็ยังสงสัยอยู่ว่าหลังจากพวก coin หรือ digital money อะไรเนี่ยนะพอดีผมอ่านข่าวอ่านอะไรไปกำลังสงสัยว่า ถ้าเกิดเรามีกันอย่างนี้เยอะๆเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับว่าเราเป็น อัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเองด้วยไหมเหมือน QE หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ก็ผมว่าก็อาจารย์เข้าใจถูกเลยครับว่าถ้าเป็นเอกชนที่ผมบอกว่า
อืม
จริงจริงจริง liquidity มันมีเท่าเดิมแหละถูกไหมผมมอง
ครับ
liquidity มันเท่าเดิมQE มันเกิดขึ้นจากการที่เราพิมพ์ธนบัตรเข้าไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าตราบใดที่เราไม่พิมพ์ธนบัตรเข้าไปเรื่อยๆ
อืม
QE มันเท่าโทษทีครับไอตัว money supply มันเท่าเดิมเพียงแต่ว่า money supply ปัจจุบันเนี้ยที่มันอยู่กับธนาคารกลางถูกไหมครับ
อืม
ที่มันอยู่กับแบงก์เนี่ยมันถูก move ไปอยู่กับเอกชนถูกไหมครับถ้าเกิดไอตัว digital money มาปุ๊บเนี่ย เอกชนก็เก็บเงินของตัวเองในรูปของ digital money ในตัว coin ที่ตัวเองออก
ครับ
ไม่จำเป็นที่ต้อง convert กลับไปเป็นเงินชีเงินฝากธนาคารถูกไหมครับก็เก็บไว้ที่ตัวเอง แบงก์ชาติก็จะขาดไอตัวปริมาณเงินของตัวเนี้ยที่จะไปกำหนดนะครับดำเนินนโยบายการเงินอำนาจของนโยบายการเงินมันก็ถูกเปลี่ยนมือจากแบงก์ชาติ ไปสู่ผู้ประกอบธุรกิจขนาดใหญ่ที่มี digital money เยอะๆหรือคนที่มี liquidity เยอะๆนะครับและในอนาคตอย่างอาจารย์เข้าใจครับว่าถ้าเขามีอำนาจมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยความน่าเชื่อถือความใหญ่ของตัวเขาเนี่ยเขาก็ออก QE ได้เหมือนกันคือเขาอาจจะออก
อืม
coin เท่าไหร่ก็ได้เพื่อที่จะสร้างไอ้ตัว supply เข้าไปในระบบแต่ในนั้นผมก็ยังเชื่อมั่นว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น เพราะเรายังมีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
regulator กำกับอยู่ ออกกฎหมายมาฉบับเดียว ล้มทั้งกระดานมันก็สามารถทำได้นะครับ
เอาแล้วอย่างนี้ในรูปแบบของที่CBDC ใช่ไหมครับที่ทางคุณกิติชัยพูดเนี่ย มันประเด็นก็คือเหมือนกับว่าธนาคารเป็นคนดูแลทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับพอธนาคารดูแลทั้งหมดมันก็คือเปรียบเสมือนกับว่ามีธนบัตร เขาถือธนบัตรเขาเป็นคนออกธนบัตรเพียงแต่ว่าออกมาในรูปของดิจิตอลไม่ต้องพิมพ์มา ต้นทุนค่าพิมพ์ต้นทุนการกระจายอะไรพวกนี้ตัดทิ้งไปหมดเลย แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องของ พิมพ์แบงก์ปลอม หรืออะไรพวกนี้ก็หายไปหมดเลยเหมือนกันใช่ไหม
ถูกครับเพียงแต่ว่าสภาพคล่องอย่างที่ผมเรียนอาจารย์ครับว่า
ครับ
คือถ้ามันเป็น private currency อย่าง cryptocurrency ถูกไหมครับมันสภาพคล่องมันหายไปหาเอกชนด้วย และอำนาจในการกำหนดนโยบายมันก็ออกจากแบงก์ชาติไปสู่เอกชนด้วยนะครับแต่ CBDC เนี่ยอำนาจในการออกนโยบายยังอยู่ที่แบงก์ชาตินั่นคือแบงก์ชาติยังเป็นคนคุม money supply ทั้งหมดอยู่เพียงแต่สภาพคล่องย้ายจากธนาคารไปสู่มือของเอกชนเท่านั้นเองคือเอกชนนะนี่เมื่อก่อนถ้า
ครับ
อยากจะกู้เงินธนาคารเนี่ยก็ต้องเข้ามากู้ถูกไหมครับเพราะ liquidity อยู่ที่ธนาคารในอนาคตคือถ้าคุณสะสม CBDC ได้เยอะๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปกู้เงินธนาคารแล้วและคุณยังสามารถปล่อยกู้ได้อีกด้วยคือ คนที่เป็นภาคธุรกิจขนาดใหญ่จะมามีบทบาทนะครับในการเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจมากขึ้นผ่านตัวที่ผมเรียกว่า peer to peer คือเจอกันเองและตกลงกันเองอะไรกันเอง ซึ่งพวกนี้ไม่ได้อยู่ regulate under แบงก์ชาติด้วยนะครับแบงก์ไว้นู่นนี่ก็จะปล่อยสินเชื่อได้เนี่ยโอ้มีเงื่อนไขเยอะแยะหมดซึ่งแบงก์ก็ไม่ได้อยากกำหนดเงื่อนไขเนาะครับเป็นแบงก์ชาติเป็นคนกำหนดเงื่อนไขมาให้เราว่าจะปล่อยสินเชื่อคุณต้องดู financial ratio คุณต้องดู underwriting เยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเป็น peer to peer มันใช้ความไว้ใจระหว่างกันเช่น สมมติว่า CP จะปล่อยกู้ให้ True เขาแม่ลูกกันอยู่แล้วถูกไหมครับก็ไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขอะไรมาก ถ้าเกิดเขาสามารถเก็บ CBDC ทั้งหมดสภาพคล่องมันถูก move จากแบงก์มาอยู่ที่เอกชนขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าแบงก์ชาติจะเป็นผู้คุมทั้งหมดอยู่อย่างที่ผมบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ CBDC ต่างจากคริปโตเคอเรนซีคืออำนาจในการควบคุมมันจะอยู่ที่ธนาคารกลาง แต่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยอำนาจมันถูกโอนไปที่เอกชนทั้งหมดแล้ว